สวัสดีจ้าเด็กๆที่น่ารักทุกคน สัปดาห์นี้กลับมาพบกับพี่หนูอีกแล้วนะจ๊ะ เด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่าสัปดาห์นี้พี่หนูมีนิทานสนุกๆมาเล่าให้ฟังอีกแล้วนะคะ นิทานเรื่องนี้ชื่อเรื่องอะไรถ้าใครอยากดูแล้ว ไปดูกันเลย นิทานเรื่องกุ๋งกิ่งรักเพื่อนบ้าน กุ๋งกิ่งหนูน้อยแก้มใส เบิกบานสุขใจ หัวเราะเริงร่า วันหยุดกุ๋งกิ่งอยู่บ้าน นั่งอ่านนิทานอยู่บนชิงช้า
Stay home อยู่บ้าน
ติ้งหน่องติ้งหน่องเสียงกริ่งประตู ยืนชะเง้อดูเอ๊ะใครมาหา โอโอนั่นพี่ลูกตาลที่อยู่ข้างบ้านถืออะไรมา
Neighbor from next door เพื่อนบ้านจากข้างบ้าน
สวัสดีจ้ะกุ๋งกิ่ง นี่ขนมผิงเอามาฝากจ้า กุ๋งกิ่งรับของมาฝาก ขอบคุณมากค่ะพี่ลูกตาลขา
Thank you so much ขอบคุณมากค่ะ
รับของมาวางเอาไว้ พอหันกลับไป เอ๊ะใครเดินมา ยายนวลอยู่บ้านตรงข้าม เดินหิ้วข้าวหลามมาเต็มตะกร้า
Opposite ตรงข้าม Basket ตะกร้า
กุ๋งกิ่งรีบเดินออกไป หนูช่วยถือให้นะจ๊ะยายจ๋า พอเดินถึงบ้านยายมวลก็เห็นตาม้วนกำลังตากผ้า
Hanging clothes ตากผ้า
วางของแล้วเดินเข้าไป หนูช่วยตากให้นะจ๊ะตาจ๋า กุ๋งกิ่งช่างมีน้ำใจ ตายายจึงให้ข้าวหลามกลับมา
Kindness การมีน้ำใจ
อาติ๋มร้องทักเสียงใส จากบ้านถัดไปประตูสีฟ้า กุ๋งกิ่งรีบยกมือไหว้ พร้อมกล่าวทักทาย สวัสดีค่ะ ถึงบ้านกุ๋งกิ่งแปลกใจ เอ๊ะ กลิ่นอะไร หอมหอมลอยมา โอ้โอไก่ทอดกรอบกรอบ กุ๋งกิ่งชอบชอบจริงๆแม่จ๋า
Crispy fried chicken ไก่ทอด
แบ่งไก่ใส่จานหลายใบ แล้วนำไปให้เพื่อนบ้านทั่วหน้า ทุกคนยิ้มแย้มรับไหว้ขอบคุณน้ำใจที่มอบให้มา แบ่งปันด้วยความเต็มใจ ไม่หวังสิ่งใดมีน้ำใจนักหนา จริงใจช่วยเหลือแบ่งปัน กลมเกลียวผูกพันรักกันลันลา
Give and share ช่วยเหลือแบ่งปัน
เป็นยังไงกันบ้างจ้าเด็กๆนิทานที่พี่หนูเล่าให้ฟังสนุกไหมเอ่ย เด็กๆจำได้ไหมคะว่านิทานเรื่องนี้ชื่อว่าอะไร เอ๊ะเอ๊ะชื่อว่าอะไรนะคะ ชื่อว่ากุ้งกิ่งรักเพื่อนบ้านนั่นเองค่ะ แล้วเด็กๆล่ะคะ ได้ฟังนิทานเรื่องกุ้งกิ่งแล้ว เด็กๆจะปฏิบัติตนต่อเพื่อนบ้านยังไงนะคะทำอะไรบ้างนะคะ โอ้โห เด็กเก่งตอบเสียงดังฟังชัดเลยค่ะ ก็คือช่วยเหลือเพื่อนบ้าน แบ่งปันซึ่งกันและกัน ใช่ไหมคะ มีอะไรอีกคะที่เด็กทำ รักษาความสะอาด ไม่ลักขโมยใช่ไหมคะ โอ้โห สุดยอดมากเลย ถ้าเด็กๆ คนไหนได้ฟังนิทานของกุ้งกิ่งแล้ว เด็กๆอย่าลืมไปปฏิบัติตนเหมือนกุ้งกิ่งนะคะ จะทำให้คนรอบข้างหรือว่าเพื่อนบ้านของเรารักเราแล้วก็เราก็มีความสุขที่ได้แบ่งปันและได้ช่วยเหลือคนอื่น แล้วเรากลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สัปดาห์นี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย